สู่โลกใหญ่ไขความรู้ เปิดประตูชวนพี่น้องท่องสุขสันต์ เปิดประตูการศึกษาค่าอนันต์ เปิดประตูมหัศจรรย์กัลยา มาเดอมากัลยาผ้าเปิดบ้าน มาห่วมงานสารสัมพันธ์ปั่นหันษา มาซื่นส้มผลงานการวิซ่า ลูกนางฟ้าขอคารวะผู้มาเยือน ประพันธ์โดยเด็กชายธัญธร เวชวีรพงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบ กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพและสวัสดีน้องๆต่างโรงเรียน และลูกนางฟ้าที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาพรศรีนวลจันทร์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่วันนี้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงการแสดงวันเปิดบ้านนางฟ้ากัลยาห้าแปด ต่อจากนี้ไป พบกับการแสดงในชื่อชุดเปิดบ้านนางฟ้าเพลงพวงมาลัยอำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการกันนิกาศรีสัตรัตนาผู้ควบคุมดูแลการฝึกซ้อมโดยท่านรองอนันต์เดชโยธินฝึกซ้อมโดยคุณครู teeranan kw คุณครูเพียรจิตปัญญาวจีคุณครูเนตรพิษป่าสาบุตรและคณะ ผู้แสดงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สาม และสี่จำนวนสิบห้าคน ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงเปิดบ้านนางฟ้าเพลงพวงมาลัยได้ณบัดนี้ค่ะ
เออละเฮยลอยมา ลอยมาที่หน้าตักมาประสบพบพักคนน่ารักแล้วไง ขอเชิญมาเปิดบ้าน ขอเชิญมาเปิดบ้านอย่าด่วนรำคาญนี้กลับบ้านไปจะมางาน open house ตรงนี้จะมางาน open house ตรงนี้หรือจะเลยไปที่ตรงไหน กัลยามีของดีให้ดูแยะ กัลยามีของดีให้ดูแยะขอเชิญกระแสเข้ามาไวๆจะไปทางไหนขออยู่ต่อสักนิดจะไปทางไหนขออยู่ต่อสักนิดเชิญอยู่ร่วมใกล้ชิดกันทั้งวันไง คนลอยอย่าเพิ่งหนี คนลอยอย่าเพิ่งหนีคนหน้าตาดีขอเป็นกำลังใจ วันนี้กัลยาโชคดี วันนี้กัลยาโชคดีประธานเป็นสีเป็นเกียรติให้ ประธานเป็นสีเป็นเกียรติให้ ท่านจักรวุฒิมาให้กำลังใจ ท่านจักรวุฒิมาให้กำลังใจ ขอขอบพระคุณด้วยใจ ขอขอบพระคุณด้วยใจ พวกเราทั้งหลายขอไว้วันทา
เออระเหยลอยมา ลอยไปแล้วก็ลอยมากัลยามาร้องเพลงพวงมาลัยพวกเราเด็กรั้วชมพู พวกเราเด็กรั้วชมพูมีผอและครูคอยสอนตำราผอของเราชื่อว่าผอของเราชื่อว่าแม่กันนิกาศรีศาสตร์รัศนานักเรียนมีสามพันกว่า นักเรียนมีสามพันกว่าคุณครูนั้นนามีไทยมีเทศเก่งดีเปรียบได้ดังเพชร เก่งดีเปรียบได้ดังเพชรครูสอนดีที่เด็ดในทุกเวลาการเรียนเราไม่น้อยหน้าการเรียนเราไม่น้อยหน้าเพราะเรารู้ค่าลูกนางฟ้ากัลยา
กระผมมาในวันนี้ กระผมมาในวันนี้รื่นเริงเบบีส่งเสียงเฮฮา ขอเชิญมาร่วมสนุก ขอเชิญมาร่วมสนุกปลดปล่อยความทุกข์คืนความสุขให้ประชา โอ้ยโอ้ย
เจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกจำปา
มะกอกเจ้าดอกจำปา
พวงมาลัยลอยมาคนหล่อลอยไกล โปรดฟังคนใหม่มาแนะนำโรงเรียนเอ่ย
เออละเหยลอยคอเราชาวกวมาขอแนะนำเออละเหยลอยคอเราชาวกวมาขอแนะนำผลงานโรงเรียนมากล้ำผลงานโรงเรียนมากล้ำสุดยอด งามคำทั้ง ไอ คิว อี คิว นักเรียนกัลยาเก่งดี นักเรียนกัลยาเก่งดีมีศักดิ์มีสีแชมป์ประเทศไทย ตั้งอยู่ตรงใจกลางเมือง ตั้งอยู่ตรงใจกลางเมืองชื่อเสียงลือเรื่องพูดจาขานไข
นักเรียนอยู่ในระเบียบ นักเรียนอยู่ในระเบียบแต่งกายเก๋เนียบมีวินัย
ผมเผาไม่รกรุงรัง ผมเผาเนี่ยไม่รกรุงรังงานปกครองคอยรั้งและคอยใส่ใจ การเรียนการสอนเรากล้า การเรียนการสอนเรากล้าไม่น้อยหน้าติด top ten มขอไงไม่น้อยหน้าติดทุกมหาลัย
โรงเรียนเด่นในภาคอีสาน โรงเรียนเด่นในภาคอีสานครูเราเชี่ยวชาญขยันใส่ใจ
พวงเจ้าเอ๋ยดอกชบา เราชาวกัลยาเก่งกล้าเกินใคร
เออละเฮยลอยรุ่งลอยรุ่งทะลุฟ้าแนะนำวิชาที่เรียนได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม โรงเรียนเน้นหลายภาษาโรงเรียนเน้นหลายภาษาจีนเวียดนามนั้นหนาเก่งเกินใคร อังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสกัลยา say yes เด็ดมากรู้ไหม วิทย์คณิตไม่เคยย่อหย่อน วิทย์คณิตไม่เคยย่อหย่อนทุกบททุกตอนครูสอนเข้าใจ กีฬาของเราเป็นหนึ่งกรีฑาของเราก็เป็นหนึ่งเป็นที่พึ่งที่ชาติไทยเราได้ ดาราก็เคยคว้าแชมป์ดาราก็เคยคว้าแชมป์เดอะสตาร์นะอาแรมพี่สิงโตนั่นไงเจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกมะเฟือง กัลยารุ่งเรืองเพราะนักเรียนหัวไว
เออละเฮยลอยไกลเออละเฮยลอยไกล ลอยไปแล้วก็ลอยมามาไม่มามาเรียนกันเลยยา กันเลยยาอยู่แบบพี่น้องกันเลยยาอยู่แบบพี่น้องไม่เคยจองหองให้ช้ำอุราเออละเฮยลอยจิตเออละเฮยลอยจิตแต่ชีวิตคิดอย่างพอเพียงไม่มีกลุ่มเสี่ยงไปยุ่งเรื่องยา เรื่องอีคิวเราล้วนเป็นหนึ่งเรื่องอีคิวเราล้วนเป็นหนึ่งอกพายไหลพึงเพราะมีจัญญา
เออระเหยลอยลานเออระเหยลอยลานพระรา ชทานรางวัลใหญ่มา พระราชทานรางวัลใหญ่มาทุกสี่สมัยยิ่งใหญ่หานกล้าทุกสี่สมัยยิ่งใหญ่หานกล้า เรามาขอท้าเข้ามาเข้ามา นักเรียนมีมารยาท นักเรียนมีมารยาทอ่อนน้อมหน่วยนาช้ำในภารา เออระเหยลอยร่อน เออระเหยลอยร่อน ลอยร่อนแล้วก็ลอยร่อน บทร้องยังอ่อนขออภัยด้วยนะ
เออละเฮยลอยเพลิน เออละเฮยลอยเพลิน ลอยเพลินแล้วก็ลอยเพลิน เพื่อนเขาเชิญเรามาพาที มาพูดถึงเรื่องความเก่ง มาพูดถึงเรื่องความเก่ง เพราะเรานั้นเคร่งในเรื่องศักดิ์ศรี มารยาทได้แชมป์ของชาติ มารยาทได้แชมป์ของชาติ เราไม่เคยพลาดได้ที่หนึ่งทุกปี การอ่านทอล์กโชว์สู้ได้ การอ่านทอล์กโชว์สู้ได้ ทำได้ไงที่หนึ่งอีกแล้วนี่ แต่งกลอนครูสอนไม่หวัน แต่งกลอนครูสอนไม่หวัน เพราะเรามุ่งมั่นจนเป็นกวี รางวัลชิงถ้วยพระเทพ รางวัลชิงถ้วยพระเทพ พวกเรานั้นเก็บมาได้ทุกที นักเรียนชิงทุนไปนอก นักเรียนชิงทุนไปนอก เขาบอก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 ได้ไปทุกปี เออละเฮยลอยคอ เออละเฮยลอยคอ หนุ่มสาวจ้องมองพวงมาลัยลอยเอ่ย
เออระเหยลอยลาน เออระเหยลอยลาน บุญคุณท่านผู้อำนวยการ บุญคุณท่านผู้อำนวยการศึกษาการแสดง เออระเหยลอยลาน เออระเหยลอยลาน บุญคุณท่านรองทุกท่าน บุญคุณท่านรองทุกท่านช่วยกำกับงานการแสดง เออระเหยลอยลัน เออระเหยลอยลัน บุญคุณท่านรองอนันต์ บุญคุณท่านรองอนันต์ที่ช่วยสร้างสรรค์การแสดง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่มายืนนั่งเป็นกำลังใจ พวงเจ้าเอ๋ยดอกชบา พวงเจ้าเอ๋ยดอกชบาเราลูกนางฟ้าขอลาไป ไปครั้งนี้ไม่ขอใบรับ ไปครั้งนี้ไม่ขอใบรับ วันหน้าจะกลับมาพบกันใหม่ ก่อนจะขออำนวยอวยชัย ก่อนจะขออำนวยอวยชัยเรียกร้องเมื่อไรจะกลับมาแสดง เจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกมาแฝง เจ้าช่อมะกอกเจ้าดอกมาแฝง เราขอแซง bye bye ก่อนเอ่ย มะกอกเจ้าดอกมาแฝง เจ้าช่อมะกอก เจ้า ดอกมาแฝง พวกเราขอแซง bye bye ก่อนเอ่ย
ธงชมพูลู่ลิ้วลมชมโลกใหญ่ ธงชมพูดุจฉัตรชัยในถิ่นล่า ธงชมพูยิ่งใหญ่ในพารา ธงชมพูพิสิทธิ์ค่าในธานี ลูกนางฟ้าเก่งกล้าภาษาเลิศ มารยาทพิงเลิศประเสริฐศรี พอเพียงคู่ทูบีเยี่ยมเปรี่ยมเปรมปี การศึกษาเก่งดีมีวินัย ฝากกัลยาในอ้อมใจไว้พิสูจน์ สิ่งที่พูดจริงหรือเท็จเด็ดจริงไหม เชิญสมัครเข้าศึกษามาเร็วไว ลูกนางฟ้าเต็มใจต้อนรับคุณ ขอบคุณค่ะ
ครับเพื่อเป็นกำลังใจกับลูกๆนะครับขอกราบเรียนท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรตินะครับขึ้นบนเวทีบันทึกภาพกับลูกๆครับคณะลำตัดพวงเพลงเพลงพวงมาลัยครับผม